บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับ ที่หาดวนกรนะครับ มีเมฆขึ้นครึ้ม กลัวฝนใหญ่นะครับ เลยมาจอดใกล้กับศาลานะครับ ถอยรถเข้ามาแล้วก็เปิดด้านหลังนะครับ คืนนี้นอนพัดลมนะครับ อากาศเย็น เที่ยวก่อนแก่ตอนนี้แก่แล้วครับ มเหสีผมมาแล้วครับไปซักเสื้อกางเกงให้ครับมาแล้ว ทะเลอยู่ด้านโน้นนะครับ ด้านหลังผมนะครับ ทางโน้นนะครับ ให้ผมมานั่งในศาลากันฝนใหญ่ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ข้าวเช้าครับพี่น้องข้าวเช้า กระรอกครับพี่น้อง มาถึงที่ทำกับข้าวเลยครับ ไม่ยอมไปไหนตั้งแต่เมื่อวานครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวดิน้องหนี
กระรอกครับกระรอกคุ้นมากเลยครับ มาถึงที่ทำกับข้าวเลยนะครับ เมื่อเช้าตอนไปปั่นจักรยานกลับมาก็ไปอยู่ที่หม้อข้าวอยู่ครับ